สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุขุสุขคนเด้อครับ ทางเมืองไทย และทั่วทุกมุมโลกครับผมวันนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนเด้อครับ พามาย่างเลาะเล่นพี่น้อง ห้างมือสองครับผม อีกร้านหนึ่งครับผมนี่ละบ่าวอุบลพามาเบิ่งพี่น้อง มีแต่ของงามที่สวยครับผม มาเด้อบ่าวอุบลพาเขามาย่างเล่นเบิ่งครับผม มาฮอดแล้วครับพี่น้องมาฮอดแล้ว อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งพี่น้อง ครับผม ร้านมือสองอีกร้านหนึ่งครับผม ที่มีของดีๆกันพี่น้องเออ เครื่องครัวก็มีเด้อพี่น้องนี่นึกว่าแล้ว มึงยอดไมโครเวฟด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับ ไมโครเวฟสี่ร้อยครับผม สี่ร้อยโครนว่าซั่นเห็นบ่ มันจะละดีเด้อพี่น้องพูดนะทั้งใน ข้างในอลูมิเนียมหมดเลยครับอย่างดีหมดแล้วครับนี่ โอ้พี่แต่ดีเด้อผมว่าเครื่องนี้ มีเบิดครับบ่แหกแต่กระโปรงพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ร้านมือสองส่วนมากอยู่เมืองสวีเดนนี่มีแต่ของดีๆต่อครับพี่น้อง บ่มีของห่างมาเลยหรอกครับ มีแต่ของดีๆครับพี่น้อง พวกแก้วพวก จานครับผม แล้วก็บ่าวอุบลก็มักมาย่างแต่ร้านมือสองนี่แหละครับผม มันถือดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบ่าวอุบลก็มาหาย่างเล่นร้านมือสองนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ซื้อมือแรกของเขาดอก เสียดายเงินเนาะเก็บเงินไว้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซุ้มกาครับพี่น้องเบิ่งกาโบราณพี่น้อง เบิ่งงามบ่ครับ ห้าสิบคนเด้พี่น้องเบิ่งติล่ะงามบ่ ถ้าซื้อไปตั้งโชว์บ้านเฮานี่ก็สิงามเป็นหนึ่งได้บ่าวอุบลว่า เป็นทองแดงครับซุ้มนี่ อันนี้ก็สิแปดสิบคนเด้พี่น้อง เห็นบ่ กาอาลาดินว่าซั่น ของซุ้มนี้สิงามพี่น้องพามาเบิ่ง กาโบราณพี่น้อง เห็นบ่ครับ เครื่องทองแดงครับพี่น้อง อันนี้ซ่องใส่หยังน้อนี่ โอ้งามบ่พี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับโอ้อาราเศร้านี่พี่น้อง เห็นบ่คันซื้อไปตั้งตู้โชว์นี่โอ้บ้านเฮางามเป็นหยังล่ะครับนี่ นี่พี่น้อง บ่าวอุบลพามาเบิ่ง ของสวยๆงามๆพี่น้อง อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับผมร้านขายของมือสองอยู่เมืองบ่าวอุบลอยู่นี่ก็สิมี อยู่ สี่ห้าร้านนี่แหละครับ นี่นะครับอันนี้ของใช้ไฟฟ้าก็มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ของดีๆแล้วพี่น้องนี่ บ่แม่นมีของห้างเด้อครับนี่ มีของครบพบของถูกแล้วพี่น้องนี่ ต้นคริสต์มาสคริสต์มาสก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ บ่าวอุบลพามาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ ร้านมือสองเมืองนอก มีแต่ของดีๆพี่น้อง ครับผม อันนี้สิเป็นโคมไฟหน้าคริสต์มาสก็ได้พี่น้องอยู่นี่เขาสิเป็นเขาสิมักใส่เต็มตัวครับนี่แบบว่าเสียบไฟนี่ก็ติดเลยครับนี่เป็นกับบ่แพงกับสี่สิบโคนครับผม นี่ครับ สี่สิบห้าสิบโคนครับผม นี่แหละพี่น้องส่วนมากนี่ อยู่อยู่ประเทศสวีเดนเขาสิใส่นี่ตัวครับนี่ สิว่าหน้าคริสต์มาสนี่เขาสิมี ไต้เทียนไต้หยังจังซี่ครับผม มีซุ้มซันตาคลอสซันตาคลอสนะครับมันจะมีตุ๊กตาเดี๋ยวบ่าวบุญให้เบิ่ง นี่ครับจะมีพวกชุดตุ๊กตาซันตาคลอสนี่นะครับงามบ่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เป็น ซุ้มตั้งโชว์นะครับหน้าคริสต์มาสนี่เขาจะสิแต่งบ้านครับผมเอาซุ้มนี้ไปแต่งบ้าน เห็นบ่ซันตาคลอสซันตาคลอสนะครับ ของงามๆนี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่แหละครับ ของสวยงามมาฝากพี่ตอนนอก นี่แหละครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เสื้อผ้าก็มีของใช้ก็มี ครับผม เตียงมีได้พี่น้องเนี่ย เตียงมือสองว่าซั่น ก็สิบ่แพงเนาะพี่น้องนี่ นี่เด้อครับ ก็สิเท่าใดบุนี่ราคา โอ้ตัวนี้มีคนซื้อไปแล้วมั้งครับนี่โอ้พันแปดบ่ครับนี่ แม่นเด้ครับนี่ นี่แหละครับเตียง นี่แหละพี่น้อง เตียงก็บ่ได้เก่าเด้อครับนี่ก็เตียงพอใช้อยู่ครับพี่น้อง โซฟอกโซฟา โซฟาตัวนี้โอ้ก็สิรู้นะพี่น้อง สี่พัน ครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ สี่พัน ครับผม ร้านนี้ บ่าวบุญพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะของ ถูกๆอันนี้ของมือสองครับผมบ่แม่นร้านนั้น กาชาดเด้อพี่น้องก็สิเขาสิซื้อมาขายต่อมั้งบ่าวบุญว่านี่คิดว่า นี่แหละครับ มีเบิดครับผม เตียงนอนตัวนี้ก็สิมีครับผม นี่พี่น้อง เตียงนอนมือสอง มึงดูราคาจักบาทเนาะแต่เท่าไรคนเนาะนี่ มาบนที่ภาพเบิ่ง ห้าร้อยครับพี่น้องนี่ นี่ ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ห้วยซื้อไม่ก็สิประมาณสองสามพันอยู่พี่น้องตัวนี้ นี่นะพี่น้อง บ่เป็นของ ห้างได้พี่น้องของดีได้นี่ห้องมีหอดเปียโนพี่น้องเอ้ย เปียโนนี่พันห้าพี่น้องนี่ หนึ่งพันห้าร้อยโครนนี่เด้ เบิ่งบ่อยบนสิ อันนี้ก็สิใส่ได้แล้วครับคันบ่ใส่บ่ได้เขาบ่ขายแล้วครับนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่บ่บนสิเล่นเปียโนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตึงตึง บ่ครับนี่ <laughs> ที่ได้พี่น้องม่วนบ่ บ่บ่เล่นบ่เป็นดอกกะสิ นี่แหละครับ พันหาเด้อครับพี่น้องนะแต่บ้านเฮาจักบาทพุทธน่ะว่าบนก็บ่ฮู้จักกันว่า ปิโนเขาขายเท่าใด ปิโนพันหาพี่น้องคิดเบิ่งโลดถูกบ่พี่น้องว่า นี่แหละครับบ่าวบนพามาเบิ่งมาแย่งของที่สวยงามแปลกๆเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบห้าพี่น้องตัวนี้ โซฟาสุดหน่อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้าพี่น้อง ตัวนี้ตัวละร้อยครับผม นี่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็ห้าร้อยเซ็นได้พี่น้องนี่ เบิดชุดนี่แหละครับนี่ตัวนี้ห้าร้อยได้เห็นพี่น้อง นี่แหละบ้านเฮาจะบ่ได้เด้อผมว่าห้าร้อยเนาะ เฮ้ย นี่แหละครับผมพามาเบิ่งแนวสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ของสวยราคาถูกเซ็นได้เขาว่า นี่แหละครับบ่าวบุญก็มักมาย่าง เบิ่งแต่ของมือสองแหละพี่น้องเอ้ยว่ามันถือดีบ่าวบุญว่า รูปภาพก็มีแต่งามคือกันเด้อครับเพิ่นขายรูปภาพพร้อมครับนี่ นี่เห็นบ่นี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง เพิ่นขาย รูปภาพอินดี้บ่เขาว่า นี่แหละครับบ่าวบุญพามาย่างเล่นย่างเบิ่งวัฒนธรรมการเป็นอยู่การ อันขายของการนี่เพิ่นเนาะครับเนาะบ่มันที่เป็นคนไทยมาซื้อเด้อครับนี่ของมือสอง มักซิดาก็ซื้อกันครับผม เสื้อผ้านี่ก็ตัวละห้าสิบห้าครับผมนี่ เสื้อผ้าผู้หญิงนี่ เห็นบ่ครับงามบ่ครับนี่ มีแต่ตัวงามเด้อครับนี่ ผ้าบ่นี่เด้อครับเพิ่นมาซื้อคือกันครับ มีเบิดซุแนวพี่น้องเอ้ย กระเป๋ากระเป๋า นี่แหละพี่น้อง รองเท้าบอดรองเท้าบูท นี่แหละครับ มาย่างเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเล่นเบิ่งว่า เมืองนอกเมืองนาอยู่จั่งใดเนาะเป็นแนวใดเป็นอยู่แบบใดก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะครับ เสาร์อาทิตย์บ่าวอุบลก็บ่ได้เฮ็ดงานก็หยุดงานก็มาหาย่างเล่นย่างนี่ล่ะครับพี่น้อง เบิ่งของเบิ่งของไปอยู่บ้านก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดครับผม นี่ครับรองเท้าเนี่ยโอ้ก็ซื้อใหม่ก็สิเป็นพันกว่าบ่ได้พี่น้องอันนี้สองร้อยห้าสิบหนึ่งพี่น้องมึงติล่ะ ยี่ห้อแคทจังดีพุ่นเด้นี่พี่น้องนี่ มันธรรมดาเด้ครับนี่ นี่ครับ ซื้อมาเป็นพันพุ่นล่ะครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ของ มุมนี่ก็ของใช้ชุดกีฬาบ่ อันนี้สิเป็นรองเท้าเล่นสกีเพิ่นตัวครับนี่ ที่ว่าบนว่าไปเบิ่งร้านใหม่ๆนี่ ห้อยคู่นี่ก็มันเป็นสี่ห้าพันบ่พี่น้องสองสามพันหมดแล้วนี่ อันนี้ร้อยหกสิบนึงครับนี่ งามๆนี่พี่น้องมึงติล่ะ แต่ซื้อใหม่ก็สิบ่ต่ำกว่าสองสามพันครับคู่นี้ พี่น้อง พามาเบิ่ง นี่นะครับ เครื่องมือสร้างก็มีได้ครับ พี่น้องเอ้ยมีหลายแนวครับผม อันนี้สิเป็นของใหม่เขาเจ้าก็สิ มาขายถูกๆแล้วครับนี่ นี่เลื่อยสี่สิบคนครับผม นี่เด้เลื่อย ที่ดีอยู่ครับ อันนี้บ่เป็นหยังได้ครับนี่แนวใส่จักรยานเด้พี่น้อง นี่ครับ ยามนั้นก็ใส่ท้ายรถครับผม เอาจักรยานยองขึ้นนี่กับรถนี่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า บ่าวอุบลก็มีอยู่ครับอันหนึ่งแนวนี่ ไว้ใส่จักรยานพี่น้อง มันติดไม่ฮอดสกอกสกีโอ้มีเบอร์เแนวพี่น้องเอ้ย บ่าวอุบลก็บ่ค่อยได้ซื้อแล้วครับเพราะว่า บ่าวอุบลซื้อไว้แน่แล้วครับเดี๋ยวเพิ่นก็มารอเพิ่นตั้งสีดาเพิ่นก็มารอซื้อกันครับผม บ่าวอุบลพามาย่างเลาะเล่นเลาะย่างเบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีเวียกครับหยุดงานเสาร์อาทิตย์ มาพาพี่มาน้องมาเปิดหูเปิดตาเนาะเบิ่ง ของมือสอง เมืองนอกมันเป็นจังไดเนาะว่าซั่น แล้วคนก็สิบ่เข้าใจว่าโอ้บ่มีดอกเมืองนอกเขาบ่ใส่ดอกของมือสองเขามีแต่ใส่มือแรกโอ้คือกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หากินหาอยากกันล่ะ สีดาก็คือกันล่ะครับเฮ็ดงานเป็นน้ำห้องล่ะครับ เพิ่นก็ หาเงินหาคำคือบ่าวอุบลนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นมุมเสื้อผ้าเล็กน้อยเด้ครับนี่ พี่น้อง กางเกงหยอกกางเกงยีนครับผม ก็บ่แพงหรอกครับทุ่มนี่ก็สิตัวละยี่สิบห้านี่ครับผม ยี่สิบห้าโคนสามสิบโคนไปสั่นละ นี่ ก็ซื้อใหม่ก็สิร้อยกว่าเนี่ยเนาะครับเนาะอยู่นี่ ของเล่นเด็กน้อยครับผมก็มี หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง นี่แหละครับผม เด็กเพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาซื้อกันครับผมพี่น้อง ซุ่มลูกสีดาเนาะ นี่เห็นบอกแนวว่างเข็นเด็กหน่อยนี่ก็ ซื้อไม่ก็หลายพันได้พี่น้องนี่ มึงเด้อล่ะ อันนี้ก็สิ อันนี้จะเป็นกางเกงใส่อันน้ำหิมะด้วยครับนี่ ย่ำเขาหิมะตกได้หลายครับนี่ซุ่มนี่ ซุ่มหน่อยผู้หญิงสีชมพูครับผม นี่ครับผมเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาว นี่แหละครับ ค่าต่างกอกต่างกล่องก็มีเลยพี่น้อง นี่มุมหนังสือครับผม นี่แหละครับกสิประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง บ่าวอุบลพามาเลาะเพิ่งเนาะครับเนาะพอได้ แปลกหูแปลกตาไปเนาะต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง ครับผมจะได้กะ สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำร่ำรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อ พบแต่ความสุขครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลเด้อครับผมพอได้เฮ็ดคลิปหน้าคลิปได้พอได้ให้พี่น้องเบิ่ง ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้อง ร่ำรวยนะครับผมจากใจบ่าวอุบลนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีอำลาผ้าจากครับผมสวัสดีครับผม